สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานาทุกท่านนะครับมาเปลี่ยนเจ้า SCV วาร์ว นะครับในรถ Isuzu All New D-Max สองจุดห้า VGS นะครับ สำหรับสาเหตุที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ อตอนนี้เจ้า SCV วาร์ว นะครับได้แสดงอาการเบื้องต้นมาให้เห็นหรือว่าให้ได้ยินแล้วนะครับ เดี๋ยวนานะลองไปฟังเสียงกันดูก่อนนะครับว่า SCV วาร์ว นะครับเมื่อเริ่มมีปัญหาเนี่ยเขาจะแสดงอาการยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับผม เป็นยังไงบ้างครับนานะ นานะก็จะได้ยินเสียงเจ้า SCV วาร์ว นะครับซึ่ง SCV วาร์ว เขาเป็น solenoid นะครับ เราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกของวันนะครับหากเจ้า SCV วาร์ว ทำงานปกตินะครับเราจะได้ยินเสียงแค่ ติ๊ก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 นะครับตามเสียงของเครื่องยนต์นะครับแต่ที่นานาได้ยินนะครับก็คือเสียง solenoid เนี่ยเขาลั่นเลยนะครับแล้วก็ทำงานไม่เป็นจังหวะเลยนะครับนั่นคืออาการเบื้องต้นนะครับเขาจะดังอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็หายไปนะครับนั่นคือ อาการเบื้องต้นของอ่า SCV วาร์ว นะครับหรือว่าเจ้าตัว solenoid ที่อยู่ใน SCV วาร์ว ตัวนี้นะครับเริ่มมีปัญหานั่นเอง นะครับ สำหรับขั้นตอนการถอดนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแต่ว่าพื้นที่ในการทำงานจะคับแคบนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ผมก็อาจจะไม่มีขั้นตอนทั้งหมดนะครับเพราะว่าไม่มีที่ให้กล้องลงเลยนะครับแต่ว่าง่ายๆครับ น็อตที่ยึดเขาอยู่นะครับจะเป็นน็อตแบบหกเหลี่ยมนะครับเป็นเบอร์ห้านะครับจะใช้หกเหลี่ยมตัว L เบอร์ห้าก็ได้หรือว่าจะใช้ลูกบล็อกเดือยโผล่เบอร์ห้าก็ได้นะครับเขาไม่ได้ขันแน่นอะไรนะค่าขันแค่สิบนิวตันเมตรเท่านั้นเองนะครับ อ่าพอคลายออกเนี่ยก็ใช้มืออ่า คลายน็อต ตัวนี้นะครับออกมาได้เลยนะครับจากนั้นก็ อ่านานาก็นำเจ้า SCV เนี่ย ถอดออกมาแบบตรงๆได้เลยนะครับเขาจะมีโอริงอยู่ด้านในตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ระวังไว้ด้วยนะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวนี้ นะครับ ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ยากนะ ผมว่าพื้นที่เขาลำบากเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ ที่สะดวกกว่านี้ ผมว่าน่าจะง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าเขายากกับพื้นที่ที่เขาค่อนข้างคับแคบ นะครับ นี่ นี่ก็คือ SCV วาร์ว นะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนมา เกือบปีแล้วนะครับ วิ่งมาก็เกือบเกือบ แสนกว่ากิโลแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ถึงแสนประมาณสัก แปดหมื่น เก้าหมื่น กิโลนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้นี่อ่ะเขาจะมีโอริงอยู่ด้านใน นี่ตรงนี้ระวังนะครับ นี่ต้องติดออกมาด้วยนะครับ ตัวน็อตของเขานะครับ นี่ เขาจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมลักษณะนี้ นะครับ ถอดได้ง่ายๆเลยนะครับ เป็นหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ นานะจะใช้เดือยโผล่ก็ได้นะครับ หรือนานะจะใช้ ตัว L ก็ได้นะครับ ถอดได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะ ถัดจากนั้นนะครับ เดี๋ยวพานานะนะครับ มาดูเจ้า SCV วาร์ว ตัวใหม่นะครับ ซึ่งเขาจะมาเป็นชุดคิดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ มีอะไรบ้าง มีคู่มือ นะครับ คู่มือการติดตั้ง นี่ เนี่ยฮะ มีให้ทุกอย่างเลยนะครับ เป็น Repair Kit นะครับ นี่ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ มีอะไรบ้าง แน่นอนที่สุดก็จะต้องมีเจ้า SCV วาร์ว นะครับ นี่แพ็คมาให้อย่างดีเลย นะครับ เป็นสูญญากาศ นะครับ มีอะไรอีก โอ้ เยอะเลยนะครับ มีน็อตใหม่มาให้ นี่ยอดเยี่ยมมากนะครับ นี่คืออะไหล่แท้ของ อีซูซุ นะครับ นี่ตรงไหนที่เขาคิดว่าจะเสียหายในการถอดหรือว่า repair หรือว่าเปลี่ยนหรือว่า service เนี่ย เขาจะมีมาให้เลยนะครับ มีอะไรอีก มี O-ring นี่ นะครับ แพ็คสุญญากาศมาเช่นเดียวกันนะครับ มีอะไรอีก อ๋อ นี่ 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 นี่นะครับ เป็นชุด repair ของเขา นี่ นะครับ มาครบเลยทีเดียวนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ คุ้มค่า คุ้มราคานะครับสำหรับอะไหล่แท้นะครับ โอเคนะครับสำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ติดตั้งคืนที่เดิมนะครับ ไม่ยากอะไรเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ นานาทุกท่าน ผมได้ทำการติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ สำหรับในขั้นตอนของการติดตั้งนะครับ ต้องขออภัยนานาจริงๆนะครับ พื้นที่จำกัดมากๆนะครับ ถ้าจะตั้งกล้องผมก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมอธิบายให้นานาฟังนะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอบางส่วนนะครับ แล้วก็รูปภาพบางส่วนนะครับ ให้นานาดูประกอบไปนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้นานานะครับนำ O-ring นะครับ ตัวใหม่นะครับ ไปใส่ไว้ที่บ่าของตัว ปั๊มของ common rail ของเราซะก่อนนะครับ ต่อจากนั้นนะครับนานาค่อยนำตัว SCV วาร์ว นะครับ ติดตั้งเข้าไปนะครับ โดยหันนะครับ เขาจะมีขั้วอยู่นะครับ หันขั้วเนี่ยออกมาทางด้านนอกนะครับ หันขั้วเนี่ยออกมาหาตัวเรานะครับ นั่นคือการติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็ร้อยน็อตเข้าไปนะครับ การร้อยน็อตนะครับ ก็ขั้นแรกเนี่ย ร้อยข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ไปร้อยข้างล่างนะครับ จากนั้นนะครับ ขันตึงที่ข้างล่างก่อน อย่าเพิ่งกวดนะครับ ขันตึงเท่านั้นนะครับ และต่อจากนั้นก็มาขันตึงที่ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หากนะนะมีประแจปอนนะครับ ก็ขันกวดเข้าที่ สิบ นิวตันเมตรนะครับ ที่ด้านบนก่อน จากนั้นไปขันกวดที่ด้านล่างนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อจากนั้นก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ การติดตั้งไม่ยากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะนะไปนะครับ พื้นที่เขาค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะครับ ก็ ใช้ความพยายามครับ ได้แน่นอนนะครับ ผมทำได้นะก็ต้องทำได้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเจ้า SCV วาร์ว ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นานาทุกท่าน หลังจากที่นานาทุกท่านได้ยินเสียงเครื่องเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากที่ ผมได้ทำการเปลี่ยน SCV วาร์ว ตัวใหม่เข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่าเสียงเครื่องนั้นเงียบลงกว่าเดิมมากๆนะครับ โดยเฉพาะเสียงของ โซลินอยด์ของเจ้า SCV วาร์ว นะครับ ซึ่งจะ เงียบลง มากๆนะครับ แล้วก็สำคัญสุดเลยเนี่ย เสียงของโซลินอยด์เนี่ยจะดังต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดังเป็นจังหวะเดียวกันกับเครื่องยนต์เลยนะครับ ไม่ได้ดังผิดปกติใดๆเลย หรือไม่ ทำงานครอบจังหวะ หรือว่าขัดจังหวะใดๆเลยนะครับ นานาจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนนั้นไม่ยากนะครับ การยากจะอยู่ที่พื้นที่ที่เราทำงานมากกว่านะครับ พื้นที่จะค่อนข้างที่จะคับแคบมากๆนะครับ แต่นะครับหากนานามีความพยายามนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างที่ผมได้ แจ้งตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนได้นานาก็เปลี่ยนได้นะครับ เครื่องมือก็ไม่มีเครื่องมือพิเศษใดๆเลยนะครับ เป็นเครื่องมือธรรมดาธรรมดานะครับ ที่นานาสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็อาการนะครับ หากนานาเป็นคนขับรถคันนั้นด้วยตัวเองนะครับ จะสังเกตเสียงได้ในทันทีเลยนะครับ ว่าเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับนานาทุกท่านนะครับ ที่ใช้รถ อีซูซุ อยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ